หน้ามามาหน่อยสิ เร็วๆคนดูทั้งหมดกี่คน พี่แขกคนดูกี่คน นั่งนั่งเฉยๆอย่ารบกวนพนักงาน พนักงานจะทำงาน คนดูทั้งหมดกี่คนครับเต้ย ไทยแลนด์เร็วๆ โอ้ย ถามใครก็ไม่ตอบ ดูเองกัน หนึ่งพันคน ช่วยกันแชร์ก่อนน้องๆทุกคนกินไป กินไปคุยไป กินไปคุยไป อันนี้เขาอะไรวะ จันเจ้ามิสแกรนด์พิจิตรเปิดมามันเจอไง หลุดยี่สิบ แรงมาก อ๋อ ซอฟซอฟใครว่าแรง ใครว่าแรง นะฮะ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ แชร์ได้เลย แชร์ได้เลย ตึงตึงตึง คนดูกี่คนแล้ว คนดูกี่คนแล้ว หิวข้าว คนดูแค่หนึ่งพันคนเองอะคนไปไหนหมด อ่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆทีหนึ่งจะได้มา โอเค โอเค มา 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 อ่ะ โอเค ขึ้นมาเลยสี่คนพอดีเลย นะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปภูเก็ตแล้วกินตามสบายนะ ไม่ต้องรักษามารยาท นะครับ อ่า พรุ่งนี้เอาเก้าอี้มาสองตัว สามตัว แล้วพี่แชมป์ standby นะครับ อ่า พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปภูเก็ตค่อนข้างเช้า มาก นะฮะ ไม่เป็นไรครับ ก็นึกซะว่าเราไป อาร์ ซี เอ แล้วเราไม่ได้กลับบ้าน เราบ้านเราไปอยู่ภูเก็ต กลับจาก อาร์ ซี เอ แล้วเราก็ไปภูเก็ตกันเลย อย่าไปคิดอะไรมันเยอะ ชีวิตเรายังต้องนะ คิดบวกอีกเยอะๆนะฮะ อย่าคิดบวกอย่างเดียวไม่พอ ต้องคิดบวกกับชาวบ้านด้วยนะฮะ นะ พรุ่งนี้มันมี flight หลาย flight นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถึงไม่พร้อมกัน <coughs> flight สุดท้ายออกจากที่นี่สองทุ่ม เพราะว่ามันเต็มมาก พรุ่งนี้คือเต็ม ช่วงนี้คือไม่รู้เป็นอะไรภูเก็ตเกาะจะแตก นะฮะ บัตรตั๋วเครื่องบินไปกลับ หมื่นสองพัน นี่คือชิลมากนะฮะ ไม่ว่าสายไหนก็ตาม แพงกว่าไปสิงคโปร์ฮ่องกงอีก นะฮะ เป็นเพราะว่า มิสแกรนด์ไป ทุกคนก็เลยแบบ โอ๊ย ไม่ได้ต้องไปด้วยนะฮะ ก็ไปกันแน่นเหลือเกิน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เป็นวันที่ free day ใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ไปถึงปั๊บนอนเลยคุมโปง ไม่ว่ากัน นี่ ทีมงานช่วยดูด้วยนะ ถ้าน้องได้ห้องปั๊บเนี่ย อย่าไปยุ่งกับเขา ให้เขาไปหลับไปนอนไปพักผ่อนไปทำอะไร เราเราไม่ได้เราย้ายโรงแรมกี่คืนแล้วย้ายครับ
นอนยาวครับ
ตกลงไม่ย้ายโรงแรมแล้วใช่ไหม
ไม่ย้ายนอนที่โนโวเทลโพคีทายาวเลยครับ
อ่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาอยากจะย้ายสองที่เอาตกลงโนโวเทลที่เดียวสบายบือเลย นะฮะ พรุ่งนี้เราอยู่โนโวเทลนะครับเป็นโรงแรมที่พี่นอนกันบ่อยมากเพราะว่างานอีเวนต์อะไรก็ใช้ที่นี่โรงแรม perfect อาหารเช้าดี ย้ำเลยนะฮะ แล้วก็ทุกอย่าง facility ดีหมด นะครับแล้วก็ห้องจัดเลี้ยงดีบรรยากาศดี นะฮะไม่เจอ ไม่เจอฝรั่งไม่เจออะไรเลย มันจะดีไหม อ๋อ หรืออยากเจอฝรั่งจะได้พาไปป่าตอง <laughs> นะฮะ เราอยู่แบบผู้ดีผู้ดีฮะเราอยู่ในเมืองแต่โรงแรมสวยนะฮะโนโวเทลนะครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับ ด้อม supporter ถ้าอยากจะตามไปก็โนโวเทลนะครับอ่า โนโวเทลเขาเรียกโนโวเทลภูเก็ตโพคีทราแปลว่าอะไรไม่รู้ทำไมต้องโพคีทราด้วย มันเป็นตำบลเหรอใช่ไหมหรืออำเภอ ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะยากมากเลยชื่อนะฮะวันพรุ่งนี้นะครับเราจะเริ่มใช้ชีวิตกันใหม่จนถึงวันที่ยี่สิบสองถึงจะกลับมาใช้ชีวิตที่สวิสโฮเทลอีกเหมือนเดิม ประสบการณ์ที่เราจะไปที่นู่นนะครับกินไปด้วย นะฮะเวลากินเขาบอกว่าเวลากินข้าวอย่าเสียงดังนะฮะถ้ามีกินข้าวไปแล้วพูดไปด้วยเสียงดังจะได้แฟนแก่ เอาตาย โอเคโอเคโอเคเข้าใจละเดี๋ยวพาไปบ้านพักคนชราให้หมด เข้าใจว่าอยากได้อะไรนะเราจะเสิร์ฟให้ตรงสิ่งที่อยากได้ เราจะมีกิจกรรมเยอะมาก เราจะมีการหาคนที่จะมา live talk เพราะว่ายังมีอีกโปรแกรมที่เรายังไม่ได้ทำเลย ก็คืออ่า talk กับผมอาจจะแบบแบบได้ประมาณสัก สองสามกลุ่มเดี๋ยวจะหาวิธีการสรรหา นะครับว่าจะได้ใครมาบ้างเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป แล้วก็ Popular Vote โหวตกันแล้วนะครับตอนนี้ระยองเป็นที่หนึ่ง นะฮะบอกก่อนเลยนะฮะ อย่ามาแบบโหวตนาทีสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นโศกนาฏกรรมเหมือนที่เราเห็นวันนี้ นะครับโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นได้ทุกเวลาประมาทคือตกรอบ นะฮะประกวดกับแกรนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คณะปฏิวัติได้ฝากแจ้งข้อกำหนดเพิ่มเติมมานะฮะว่า ตอนนี้เราได้ทั้งหมด ยี่สิบ คนเป็นที่เรียบร้อยเราเรียง number ให้แล้วตามคะแนนเพื่อเชิดชูเกียรติยศ ที ศูนย์ หนึ่ง คือคนได้คะแนนมากสุดไหลลงมาเรื่อยๆจน ที สองสิบ ทั้งหมด ยี่สิบ คน แต่เรากำลังเปิดโอกาสให้ที่เหลือทั้งหมดอีก ห้าสิบเจ็ด คนไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ได้มีโอกาสฟื้นคืนชีพได้อีก สี่ คนเท่านั้น เพราะว่า ไปนั่งคุย production กันเขาต้องการ ยี่สิบสี่ ตัดเหลือ สิบสอง แล้วก็ตัดเหลือ หก เพราะฉะนั้นอีก สี่ คนจาก ทุกคนที่ไม่ใช่ใน ยี่สิบ เป็นใครก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งนะครับหมายเลขให้ทราบ สตาร์ทโหวตตั้งแต่กี่โมง หนึ่งทุ่มตรงคืนนี้แล้วจบพรุ่งนี้เลยภายในพริบตา นะตอน ยี่สิบสาม ห้าสิบเก้า แล้วไม่วอแวร์แล้วนะ แล้วก็จบชีวิตได้แล้วนะนี่คือชีวิตจริงๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องการ ยี่สิบสี่ ตัดเหลือ สิบสอง ตัดเหลือ หก นะครับชัดเจนนะแต่ ยี่สิบสี่ นี้ขึ้นคอนเสิร์ตทั้งสองคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตที่สองจบจะตัด สิบสอง ออกเหลือ สิบสอง นะฮะแล้วก็สุดท้าย สิบสอง ได้ขึ้นวัน final หมดเป็น main แล้วจะประกาศแค่หกคนที่จะได้ไปเกาหลี นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่สะดวกจะใช้ชีวิตที่เกาหลี เดี๋ยวจะเหมือนบางโปรแกรมที่เราให้รางวัลประกาศเสร็จเรียบร้อยแล้วงองแงแฟนไม่ให้ไป ย่าเจ็บนะฮะพ่อเริ่มเวียนหัว นะครับ เราจะจับเซ็นสัญญาแล้วก็ให้ชดใช้ซะให้เข็ด นะครับเราจะไปที่นั่นกันคือเดือนพฤษภามิถุนายนนะฮะเพราะฉะนั้นต้องมั่นใจว่า อยากทำถ้าไม่อยากทำอย่ามาให้โอกาสคนอื่นเขาเสียไป นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแจ้งให้ทราบทุกๆคนก็คือเริ่มหนึ่งทุ่มตรง ใครคิดว่าเฮ้ยฉันชอบฉันอยากไปเกาหลีจริงๆฉันอยากจะแบบลองความสามารถตัวเองแต่ว่าเผอิญว่าฉันยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ก็กระเสือกกระสนกันนิดนึงนะฮะสับชาวบ้านเลยนะฮะ หรือไม่ก็ไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้แพ้แน่ๆ นะฮะแต่ว่าอยากที่จะมีแสงอยากที่จะแบบเฮ้ย ได้ขึ้นคอนเสิร์ตสักสองรอบ นะรอบแรกก็มีพี่ฟ้าด้วยมีชาลอตด้วยที่ภูเก็ตนะครับมีสแน็คด้วยนะครับรอบที่สองมีเฉพาะพวกเราล้วนๆเลย เพื่อวัดดวงกันไปเลยว่ารอดหรือไม่นะครับใครไหวหรือไม่ไหวก็สามารถที่จะทดลองความสามารถตัวเองได้ใครอย่าปิดไฟดีปิดทำไม นะอันนี้คือสิ่งที่เราจะประกาศเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนุชาหรือใครทำหมายเลขให้ชัดเจน โยนลงไปในกลุ่มและประกาศใน Facebook นะครับด่วนที่สุดแยกกันทำงานเลยนะครับ แต่ขณะนี้ทุกคนครับ จบเรียบร้อยนะฮะเรื่องของอาการโหวตนะครับสี่คนเท่านั้น ตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดเราเข้ามายี่สิบ อีกห้าสิบเจ็ดไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเหมารวมเลยห้าสิบเจ็ดคนนี้จะมีชีวิตรอดได้ห้า สี่คนเท่านั้น นะฮะแล้ววันนี้นะครับเราได้อบรมกันไปหลายแบรนด์ด้วยกัน นะไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าแบรนด์อะไร
ซิตราครับ
ซิตราเมื่อสักครู่ที่จบไปคือซันซิลนะครับแล้วก็มีแบรนด์น้องฉัด ทุกคนมีสินค้าแบรนด์น้องฉัดนะเปิดก่อนเปิดตะกร้าก่อนเปิด TikTok นะครับเรามีเวลานิดเดียวเพราะเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องไปเก็บของ นะครับ วันๆยังอยากจะพักนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นุชาทุกคนต้องดึงสินค้าใหม่ ดึงกันหรือยัง ทุกคนวันนี้ดึงเฉพาะน้องฉัตร เพราะว่าตำแหน่งพิเศษชื่อตำแหน่งว่า
ฉัตรอินฟลูเอนเซอร์ครับ
ฉัตรอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะครับจำเป็นมากที่จะต้องเป็น influ ให้เขาให้ได้เพราะเขาจะจ้างงานแล้วก็คุณได้เงินหนึ่งแสนบาท และคนที่ชนะคนเดียวจะมีโอกาสแต่งหน้ากับน้องฉัตร มันเลอค่าเหลือเกิน นะมันเลอค่าเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนจะต้องทำผลงานเป็นที่น่าชื่นชอบ นะใครที่ไม่ได้ไม่ได้อย่างน้อยต้องได้สักสิบชิ้นละวะของมันดีขนาดนี้ทำไปแต่เขาไม่ได้บอกว่าสูงที่สุดคุณจะได้ แต่เขาขอดูว่า คุณมีโงเ่เฮงในการขายของให้เขาได้ไหมเพราะว่าน้องฉัตรเขา จะ เพิ่มแพลตฟอร์ม TikTok ด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนจะทำอะไรก็แล้วแต่กด TikTok ตอนนี้เลย กด TikTok ตอนนี้เลยและปักและดึง เปิดเปิดเปิด TikTok ตอนนี้แล้วก็เอาเฉพาะแบรนด์น้องฉัตรละกันนะฮะเพื่อจะได้ไม่มึนงง นะฮะเอาเฉพาะแบรนด์น้องฉัตร แบรนด์น้องฉัตรนะครับแล้วก็ปักหมุดที่แป้งก็ได้นะครับ แบรนด์น้องฉัตรมีทั้งหมดกี่อย่างครับน้องชาพูด
น้องๆเขาเอาตะกร้าของ เอ็ม จี ไอ Shop ไม่ใช่ตะกร้าของน้องฉัตรนะครับ เป็น เอ็ม จี ไอ Shop แล้วก็
อยู่เอ็ม จี ไอ Shop นะครับ
ครับ แล้วก็ดึงตะกร้าสินค้าสองอย่างคือแป้งกับรองพื้น สองตัว
มีสองตัวนะครับแป้งรองพื้นแป้งรองพื้นเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทที่มันนี่คือเราเอาสินค้าที่ขายดีที่สุดสองอย่างจากไม่รู้กี่อย่างเลือกมาให้ที่ขายดีแล้ว นะรองพื้นเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็แป้งเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบบาทที่ดังมากๆอ่ะที่เห็นบ่อยๆอ่ะที่มีฉอชิงอ่ะนะฮะ ดึงจาก เอ็ม จี ไอ เท่านั้นถึงจะนับเป็นความสามารถนะครับถึงจะคำคำนวณคะแนนให้ นะครับ คนที่อยู่ในขั้นขาย ได้ในระดับกลางถึงบนน้องฉัตรจะไปพิจารณาเพื่อเอาตำแหน่ง นะครับฉัตรอินฟูนะครับหนึ่งแสนบาทและได้แต่งหน้ากับน้องฉัตร นะอยากแต่งหน้าเป็นใครก็ตามสบายอยากจะบอก พี่น้องฉัตรหนูอยากให้หน้าเหมือนหนูลิซ่าบอกเขาเลยเพราะว่าพี่น้องฉัตรเขาทำได้หมด นะฮะทำได้หมด นะครับโอเคเราจะนับถอยหลังพร้อมกันกดนะครับห้า สี่สามสองไปมีเวลาน้อยมากเร็ว นะฮะหนึ่งแสนบาทกับการแต่งหน้ากับน้องฉัตรและโอกาสในการจ้างงานในการขายสินค้าที่มีค่าตัวนะครับ พูดได้เลยตามสบายกินไปพูดไปบ่นไปเชิญนะครับ และน้องได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจากการขายนะครับ ทุกคนขอคนละหนึ่งแชร์ โอเคฮะสำหรับ Facebook ของเราจะปิดเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ใน Facebook ทุกคนไปติดตามน้องใน TikTok ด้วยนะ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับทาง Facebook ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ Start Vote สี่คน จากคนที่ตกรอบ ห้าสิบเจ็ด คน สี่ คนเท่านั้นจะมีชีวิตอยู่รอด เริ่มตอนหนึ่งทุ่มตรงวันนี้โหวตเหมือนเดิม ตัว T ตามด้วยหมายเลขแล้วก็ตามด้วยเท่ากับตามด้วยจำนวน หมายเลขจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เพราะว่า ยี่สิบ คนแรกเขาจะล็อก หนึ่งถึงยี่สิบ ไว้แล้ว จะเริ่ม ยี่สิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้ว สี่ คนที่ได้จะมาเข้าเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เพื่อเข้าเกมการแข่งขันนะครับ ตลอดการแข่งขันจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ ไปช่วยกันโหวตได้นะครับ ชอบอย่างเดียวไม่รอดนะครับ ประมาทก็ไม่ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับ Facebook TikTok ลุย
เอาแล้ว
มา พี่แขกไป